ฮัลโหล ฮัลโหล ชาวโรบอกสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องผม วันนี้เรามีหนึ่งเกมมานำเสนอนะก็คือเกม Toy Defense มันเป็นเกมที่เราจะต้องสร้างฐานนะ แล้วก็การศัตรูที่มาบุกของเรานะ กดเข้าไปเลยละกันโดยเริ่มเกมมาก็มีพื้นที่สีเขียวแบบนี้สนามหญ้า แล้วก็มันก็จะมีแนะนำนะเป็น tutorial อ่ะ ผมก็อ่านไว้หมดแล้วนะ มันก็ไม่ได้มีอะไรนะ มันก็แนะนำว่าสร้างตรงนู้นลบตรงนี้อะไรแบบนี้นะเกมนี้มันเป็นเกมที่แบบว่ามันเป็นของเล่นสู้กันเว้ยของเล่นของเราอ่ะจะเป็นตัวสีเขียวๆแล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวมาบุกนะอ่ะเริ่มแรกเราต้องกดตรงนี้เว้ยที่เป็นรูปค้อนบิวเนี่ยมันก็จะมีเรียกว่าสิ่งกีดขวางโง่ๆเนี่ยมาให้เรานะเราก็ต้องมีความคิดสร้างสรรค์นิดนึงในการสร้าง <laughs> เอาไปกูสร้างสรรค์มากมั้งเนี่ยเอากดเย็ดรีใหม่รีใหม่รีใหม่ เราเริ่มแรกอ่ะมันก็จะมีแบบแค่โครงไม้โง่ๆแบบนี้นะไม่ได้มีความแข็งแรงอะไรหรอกอ่ะตั้งไปก่อนแล้วกันเลงไปอ้าวแม่งไม่พอด้วยโอ้โหอ่ะอันนี้ไว้ตรงเอาอย่างนี้แล้วกันอ่ะอันนี้อะไรวะเนี่ยอ๋ออันนี้มันแข็งอันนี้มันแข็งก็ไว้ข้างล่างแล้วกันไปได้อีกอันหนึ่งว่ะแล้วเราก็เหลืออะไรให้สร้างได้อีกวะเนี่ยอันนี้อะไรวะเนี่ย ตัวต่อเลโก้โอ้โหน่ารักจัดโอ้มีอันเดียวด้วยเราก็เอาตัวทหารเราเนี่ยวางไปเสร็จแล้วก็กดค้อนแล้วเห็นมุมนี้ป่ะมุมล่างเนี่ยเมื่อกี้เขามีคำว่า wave แล้วก็รูปดาวแล้วก็กดแล้วมันก็จะมีตัวเลขให้ขึ้นนี่คือเลเวลนะเว้ยถ้าเลเวลน้อยมันก็จะมอนกากๆมาเว้ยแต่ถ้าเลเวลเยอะเนี่ยมันก็จะเก่งเดี๋ยวลองเอา wave 1ก่อนละกันผมเล่นไม่ถึง wave 4ละมันมาทางไหนเนี่ยคือเกมนี้มันเดินช้ามากเลยเว้ยมันนี่มาตัวนี้ไอตัวนี้เดินมาใครวะเนี่ยแทน <laughs> ไอแทนโจมตี1ความเร็ว6อะไรเนี่ยกระสุน2นี่ค่า status กระสุนนี่คืออะไรไม่รู้นะแล้วก็เห็นสังเกตว่ามุมล่างเนี่ยมันจะมี 0.1 อันนี้คือหน่วยเงินในเกมนะเรามีเงินไม่ถึงบาทอ่ะ 0.1 อ่ะ <laughs> ไออันเนี้ยมันเป็นหน่วยเงินที่เป็นอะไรนะบิสกิตนี่เราได้แล้วเอ้ยไม่ใช่แครกเกอร์เราผ่าน wave ที่1มาแล้วนะประมาณนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรเรากด wave คือเราผ่านปุ๊บเรากด wave ต่อไปได้เลยนะประมาณนี้แล้วก็ของที่เราสร้างเนี่ยที่เราอะไรมาเนี่ยเฮ้ยคืออะไรอ่ะคืออะไรเนี่ยกาวเหรอ <laughs> แล้วไงวะนี่ลองเอา wave 4มาเลยแล้วกันจำได้ว่า wave 4เนี่ยมันจะมาแบบมาเยอะเลยนะแล้วก็นี่โอ้ยดูเดี๋ยวขอซูมไกลๆเชโดเฮ้ยมันถือดาบด้วยว่ะโอ้โหจะไหวปะวะคงเรากากจัดคือถ้าเราไม่ไหวอ่ะเราก็กลับไปเล่น wave ที่มัน wave 3 wave 2อะไรแบบนี้เว้ยถ้าเราไม่ไหวอ่ะไม่ต้องฝืนเราก็ต้องเก็บเงินซื้อทหารแล้วก็ไอตัวสิ่งกีดขวางที่มันแข็งขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันจะมีพวกกำแพงมีพวกปูนมีเหล็กมีอะไรอย่างงี้ด้วยนะเฮ้ยไม่ไหวว่ะอุ้ยโดนสับ โดนฟันยับเลยเสียงเพลงดังอย่างวะเอ้ยไม่ต้องมีเสียงเพลงหรอก เฮ้ยเมื่อกี้เคลียร์ไหมเนี่ยเหมือนจะไม่ผ่าน <laughs> คือมันโหดมากวิธีสมมติว่าถ้าเราไม่ไหวเราก็กลับไปฟาร์ม wave ที่มันแบบน้อยลงเอา wave 3แล้วกันอ่ะไอ้ wave 3มีทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยเอ้ยมี6ตัวเอ้ยมันอันนี้มันแค่ถือมีดว่ะอันนี้ตัวกากอันนี้กากสุด ตัวเก่งขึ้นมามันจะถือมีดมันชื่อแทนไนเฟอร์ อะไรมันสอดไอ้โอ้โหไม่มีเสียงไม่มันเลยว่ะแต่ไม่อยากได้เสียงเพลงเลยอ่ะฟังไปแล้วกันเฮ้ย เฮ้ย ยิงอีกตัวเดียวเอ้ยผ่านว่ะ <laughs> อ่ะแล้วเราก็สังเกตว่ามุมซ้ายเนี่ยคำว่า shop เนี่ยมันก็จะมีไอ้นี่ให้เราดูเห็นปะคือเราจะต้องเอาไอ้แคคเกอร์หน่วยเงินเนี้ยมาซื้อกล่องไอ้นี่ lunch box เนี่ยสังเกตว่ามันก็จะมีกล่องจากกากเนี่ย กล่องแรกๆเนี่ยมันจะเป็นกล่องที่กากมากอันหลังเนี่ยคือมันจะโหดมากแต่ว่าใช้150แคคเกอร์เรามีอยู่ไม่ถึง1อ่ะแต่ว่าสังเกตดูว่ามันจะมีเห็นว่าระดับ Mythical Legend มีอะไรแบบก็คือทหารเนี่ยทหารคือมึงแบบมึงยิง M16 อะไรประมาณนั้นเลยอ่ะเรามีตังค์ซื้อได้ป่าวะเฮ้ยผมซื้อกล่องนี้ไปกล่องหนึ่งแล้ว ไหนวะ 0.1 วะ 0.2 วะเราลองดู rate ดีๆเฮ้ย uncommon อันนี้ใช้ 0.4 เอาง่ายคือเราต้องฟาร์มแต่ถ้าเรา รีบรอแล้วเรามี Robux เราก็สามารถเติมนี่ครับแครกเกอร์ 50% toy 50% ก็คืออันนี้น่าจะเป็น อัตราการสุ่มอ่ะน่าจะสุ่มเจอ legend ได้ง่ายอันนี้ไฟนี่คืออะไรไม่แน่ใจอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะแต่รู้ว่า2อันแรกมันน่าจะเป็นประมาณนั้นแล้วก็อันที่4เนี่ยคือ VIP อันนี้คือก็ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรเอาง่ายๆคือเรามันก็สายฟรีนะคนยากคนจนแล้วก็ไม่เป็นไรเราก็ฟาร์มมาเรื่อยๆแล้วก็กด wave ที่มันสู้ไหวนะกด wave 3มาเรื่อยๆแล้วเราก็จะเก็บเงินเพื่อจะซื้อไอ้กล่องนี้อ่ะ เราก็จะซื้อ เอ้ยอันนี้โหกล่องนี้มีแล้วแต่แม่งใช้แคคเกอร์ 0.7 เลยวะ เราค่า wave หนึ่งเราได้ 0.04 ป่ะวะเราต้องเล่นไปเท่าไหร่10 wave ได้4แคคเกอร์ 0.4 0.4 โอ้ก็แค่โหเล่น10รอบ <laughs> ยังเปิดได้แค่กล่องไม้เหรอวะถามจริงยิง โบะโบะ เอ้ย เมื่อกี้มันเหยียบแล้วมันกระเด็นเหยียบกาวอ่ะ <laughs> นะ 0.04 โอ้โหแบบคือน้อยเกินมีอะไรมาให้เพิ่มคือมันไม่มีอะไรเพิ่มเลยนะคือเราต้องไปซื้ออย่างเดียวอ่ะเราก็กด wave 3มาเรื่อยๆแล้วกันอ่ะเกมนี้มันก็กึ่งแบบว่าเป็นแนว AFK นะถ้าจะให้ดีมันต้องกดคูณ2อะแบบเดินมาเร็วๆหน่อยได้เปล่าวะ game pass ไฟนี่คืออะไรวะเนี่ยอันนี้งงมากเลย game pass ไฟเนี่ย 0.2 แล้ววะเฮ้ยผมว่าเราซื้อไม่ใจร้อนว่านี่เราซื้อกล่องการ์ด cardboard มีโอกาสได้ uncommon 38% นะอ่ะ ไปดิ โอ้ได้กาวได้โหเลโก้โอ้โหได้โครงไม้อะไรอะไรวะเนี่ย sandbag เอ้ย ไอ้นี่ว่ะ ไอกระสอบทราย wooden block เอาไม่ได้ทหารเลยเหรอถามจริงโอเคเราสร้างเพิ่มเราไม่ได้ตัวยิงเพิ่มเลยเฮ้ยเราต้องลบอันนี้ออกก่อนวะแล้วเราก็พยายามให้ทหารมันยืนสูงๆไว้อย่างนี้เลยได้ปะนี้ได้ปะได้ดิ กระสอบทรายอ่ะนี่มั่วจัดเลย วางงี้อ่ะ เฮ้ยลอง wave 4ดิไหวปะวะเอาดิปะไว้แม่งสูงๆเลยอ่ะ <laughs> มีความคิดว่าถ้าเกิดว่าถ้าเราไว้สูงๆอ่ะมันจะแบบว่า ยิงได้ตั้งแต่แบบระยะไกลเลยปะวะหรือว่าแม่งไม่เกี่ยววะแม่งมันเป็นทหารปืนสั้นกากๆอ่ะลองดูดิขอให้ผ่านดีวะดูดิตัวยิง ไม่เกี่ยวอ่ะไว้สูงๆยิงก่อนไม่ <laughs> คือตัวมันยิงระยะนี้เองเอ้ย ไอตัวนี้มันมาตีกระสอบทรายก่อนวะ กระสอบทรายแม่งแทงอยู่กระสอบทรายแทงเอ้ยกระสอบนี้จะแตกเฮ้ยผ่านเงี้ย โอ้โหไอตัวนั้นล่วงไปสู่พื้นละอุ้ยหู ไอ้นี่มันเลือด15เลยว่ะไม่ไหวว่ะเฮ้ยยิงไอตัวนี้ก่อนไหนบ้างมันจะตายแล้วเนี่ยกูไม่ผ่านมันเลือด15เลยโอ้โหแตก <laughs> ไม่ไหวว่ะต้องเล่น wave 3ไปเรื่อยๆอ่ะ และแล้วก็รู้วิธีการผ่าน wave ที่4นะ มันคือมันต้องวางดีๆอ่ะเรียงกันมาอย่างนี้เลยอ่ะลองดูนะ นี่ผมเนี่ยผ่าน wave 4แล้วลองกด wave 4ดูอีกทีหนึ่งเนี่ยแบบเนี้ยผ่านลองมาแล้ว เป็นไงเป็นไงแทงตีกระสอบทราย เลือดเยอะเดี๋ยวก็ตายโดนลุมตัวโบโบไอ้บล็อกนี้นี่โดนฟันแล้วแต่มันลอยอยู่ได้นะ ยิง ยิงนี่เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ระบาย เลือด15แล้วไงนี่ต่อให้ไหมโบะโบะ ตีไปเลย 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 ล่วงมาละ นี่ไง 0.05 แครกเกอร์ไอ้เดี๋ยวนี้เรามี 0.3 แล้วเว้ยโอเคคือเล่นไปสักพักหนึ่งเราก็เล่นมาถึง wave ที่10แล้วแต่ว่าเล่นไม่ผ่านนะตอนนี้ก็อัปเดตนิดนึงว่าเรามีทหารมาใหม่เว้ยมันเป็นทหารที่ถือ shotgun 1คนแล้วก็ทหารที่ถือเหมือนแบบว่าปืนยิงระเบิดอ่ะไอตัวนี้เนี่ย Demo อะไร Demo Man อ่ะอีก1ตัวนะมันก็ค่อนข้างโอเคเหมือนกันและนี่ก็คือ <laughs> ป้อมปราการของเราด้วยเรียกว่ามันสมองอันน้อยนิดของเราแล้วก็สร้างได้ประมาณนี้นะคือเกมนี้มันค่อนข้างที่จะแบบว่าใช้เวลา AFK พอสมควรนะและยิ่งเป็นสายฟรีด้วยคือคุณต้องสู้ wave เดิมซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆจนกว่าคุณจะมีแคคเกอร์เยอะพอแล้วก็ไปสุ่มกล่องที่มันเทพนะผมว่าเล่นเกมนี้ไปแบบเป็นชั่วโมงชั่วโมงอ่ะ กว่าจะแบบมันจะมาถึง wave นี้ได้อ่ะเฮ้ยแล้วมันก็มีเนี่ยรถบังคับอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เข้ามาไปหมดเดี๋ยวจะให้ดู wave ที่10นะว่าทำไมมันถึงไม่ผ่านแล้วก็ สำหรับสายฟรีคือผ่านยากมากอันนี้คือ wave 9นะก็ดูไปก่อนนะนี่จะบอกว่าโอ้ยคือทหารเรามันก็เก่งเว้ยแต่ว่ามันต้องอยู่ที่การดีไซน์แล้วก็ออกแบบของรูปแบบป้อมปราการของเราด้วยนะว่าคือถ้าเราสร้างดีป้อมดีเว้ยแล้วก็แบบต่อให้ทหารเราไม่ได้เก่งมากอ่ะมันก็ผ่านได้แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าสำหรับลุงแล้ว <laughs> ลุงไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นละลุงก็เล่นแค่นี้ละกัน <laughs> อ่ะเนี่ยเราก็สร้างขึ้นไปตรงๆเลยเวลามันพังปุ๊บมันก็จะค่อยๆลดลงมาทีละชั้นทีละชั้นแบบนี้นะ กว่าที่มันจะมาถึงตัวที่เป็นทหารเรามันก็ตายพอดีเดี๋ยวให้ดู wave ที่10ว่าบ้าไปแล้วมันไม่มีทางอ่ะนี่จะให้ดูไอ้ตัวนี้สังเกตว่าไอ้แทนเบลเบิลอะไรเนี่ยมันอ่านว่าอะไรหูเนี่ยไม่รู้เนี่ยเลือด400แล้วดูมันมาพร้อมกับ damage 30ดูดิเดินช้าก็จริงแต่ดูตัวมันก่อนตัวมันใหญ่มากแล้วก็แขนของมันเนี่ยมีแสงออกมาอย่างกับมือทานอสคือแบบมันต่อยทีบ้านพังอ่ะ คือคุณต้องเล่น wave 9ประมาณสัก 10-20 รอบเผลอๆมากกว่านั้นด้วยนะเพื่อที่จะแบบต้องมีทหารที่มันยิงแรงกว่านี้ดู นี่ขนาดแค่ลูกน้องมันก็มาไม่แบบดูมันต่อยนะคือแบบมันเวอร์ไปแล้วอ่ะ ดูมันชาร์จต่อย <laughs> ดูดิต่อยไม่เกรงใจเลยอ่ะแล้วมันต่อยกระจายด้วยนะโอ้โห ถึงกันล่วงลงมากับพื้นดูดิ <laughs> คือมันจะเล่นผ่านยังไงดีกว่ามันไม่มีทางอ่ะ